แฟนคลับห่วงชาล็อตโดนกอดกลางเวทีแพนิคจนร้องเพลงไม่ได้ค่ะ ปาร์ตี้เป็นเหตุแฟนคลับมิสแกรนด์กระโจนขึ้นเวทีไปถ่ายรูปกับชาล็อตกะทันหัน เจ้าตัวตกใจจนแพนิคร้องเพลงต่อไม่ออก ลงกลางคันค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ องค์กรนางงามดังอย่างมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้จัดงาน Xmas Party Cozy Christmas ได้มีการเปิดจำหน่ายบัตรให้แฟนคลับได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้กับเหล่านางงามด้วย โดยภายในงานจะมีการจับสลากของขวัญและโชว์จากมิสแกรนด์ ซึ่งหนึ่งในนางงามที่ร่วมโชว์คือชาล็อตออสติน ที่มาในเพลงคืนข้ามปีของดาเอนโดฟินค่ะ ในระหว่างที่ชาล็อตกำลังร้องเพลงนั้น บอสณวัฒน์ก็ได้จูงมือแฟนคลับสูงอายุคนหนึ่งขึ้นมาบนเวที และคล้องพวงมาลัยเงินให้กับชาล็อต จากนั้นบอสณวัฒน์ก็จูงมือแฟนคลับคนนี้ลงไป กระทั่งไม่กี่วินาทีต่อมาแฟนคลับอีกคนหนึ่งก็กระโจนขึ้นมาบนเวที เข้าประชิดตัวชาล็อตและโอบเธอจากด้านข้างแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้ชาล็อตตกใจและสะดุ้งผละตัวออก แต่ก็ไม่วายหันไปยกมือขอโทษแฟนคลับคนนั้น จากนั้นชาล็อตก็หันไปให้กับเวที เพื่อพยายามตั้งสมาธิกับการร้องเพลงแต่สุดท้ายแล้ว เธอก็เดินน้ำตาคลอลงไปจากเวทีก่อนที่เพลงจะจบ ทั้งนี้ชาล็อตเคยออกมาประกาศผ่านสื่อว่า ตนเองป่วยเป็นภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล และแพนิค จากความเครียดที่สะสมและดราม่าหลายอย่างที่เธอได้รับเจอค่ะ